สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ 4 พฤศจิกายน 68 นะครับ Facebook กีตาร์สันโดษนะครับ ก็เอฟเฟกต์ handmade นะครับ มันมีแค่ 4 ก้อนบนโลกใบนี้นะครับ เจ้าของผลงาน TT Pedal สามารถทำรุ่นพิเศษเสียงแตก แอม Marshall JTM 45 ทั้งหมดทำขึ้นแค่ 4 ก้อนทั่วโลกนะครับ อะไหล่เพียงพอแค่ทำได้แค่นั้นครับ อันนี้เป็น number ที่ 2 กับ number ที่ 3 นะครับ แล้วก็มีลายเซ็นว่าให้ผมด้วยนะครับ พิเศษสำหรับผมนะครับ number 02 for คุณ A อันนี้เป็น number 03 for คุณ A นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ ต่อเข้ากีตาร์แอมใบเล็กใบนี้ธรรมดาครับ แล้วก็ใช้กีตาร์ Fender มันจะมีเสียงจีนะครับ ไม่ใช่ Fender กีตาร์ทรง Fender ไม่มียี่ห้อนะครับ ให้เสียงแตก สวยงามเป็นได้ทั้ง overdrive distortion ที่เหมือนตู้นะครับ แล้วก็จะมีเสียงจี่ hum เหมือนตู้เลย ถ้าเราลดเสียงจี่ลงมันก็จะไม่ได้ความ quantize แบบตู้นะครับ ตู้ Marshall มันก็จะจี่แบบนี้อยู่แล้ว ลองใช้ single coil เล่นให้ฟังก่อนนะครับสองก้อนเสียงเหมือนกันนะครับ ยิ่งเล่นต่อไปให้มัน burn จะยิ่งเสียงดีนะ นี่เสียง clean นะครับใส่ reverb ที่แอม เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ผมใช้เจ้าตัวนี้เป็นตัวจ่ายไฟนะ คือเสียบอะแดปเตอร์ 9 โวลต์เข้าที่ตัวนี้ แล้วก็พ่วงไปเลยครับ พ่วงไป 2 ก้อนเลยนะครับ จะได้ใช้อะแดปเตอร์ก้อนเดียว มันจะมีเสียงจี่นะครับ ถ้าเราปิด ปุ่มเนี้ย ปุ่ม treble นี่ก็คือเหมือนกับโทนเหมือน contour ของแอม Marshall ครับ ถ้าเราปิดมาทางขวามันก็จะจี่น้อยหน่อย เราใช้ single coil ด้วยมันก็จะ ค่อนข้างจี่อยู่แล้วนะครับเปิดเท่าๆกัน ปุ่ม volume ทำสวยนะ อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์นะครับ แล้วมีรอยแตกลายงาดูคลาสสิกมากผมว่าสวยมาก นะครับ เสียง clean เข้าเสียงแตกก้อนแรกนะครับ ไอตัวอะแดปเตอร์ไม่แน่นเพราะว่าใช้ใส่เป็นสายพ่วงนะครับ โอเค นะพอกดปุ๊บก็จะมีเสียงจี่ครับ ก็จะเหมือนแอม Marshall เลยเข้าเสียงแตกแล้วก็มีเสียงจี่ ทางผู้ผลิตก็ทำมาแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีเสียงจี่มันก็จะไม่ quantize เสียงดีมาก เสียงมันแตกตู้เลยครับ เปิดมาทางขวาสุดนะครับ เราเนี่ยนี่คือเสียงแตก ยิ่งเปิดเยอะยิ่งจี่เยอะครับ เปิดแค่นี้ก็กำลังสวย คุณอาจจะหา noise gate สักก้อนหนึ่งหรือคุณอาจจะแบบเล่นกีตาร์ที่เป็น ปิกอัพเป็น hum ก็จะลดเสียงจี่ลงได้บ้างนะครับ ต่อไปเป็นก้อนนี้นะครับ ให้ฟังว่าเหมือนกัน ไหล <laughs> ไหล นะครับสวยงามนะครับทั้งคู่ นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูก้อนหนึ่งนะครับเอาก้อนนี้นะครับ ให้ดูการใช้งานเนี่ยรูแจ็คตรงนี้มันจะหลวม ผมต่อเป็นก้อนเดียวดีไหม นะเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับต่อเป็นก้อนเดียวดีกว่า คือแค่ให้ลองว่าเสียงมันเหมือนกันแล้วก็จี่เหมือนกันทั้งคู่นะครับมันไม่ได้เสียอะไรผู้ผลิตเขาตั้งใจทำมาแบบนี้ knob ตัวนี้เหมือน Marshall เลยนะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต เอาต่อก้อนเดียวเลยนะครับ แล้วเอาตัวนี้มาไว้ อย่างนี้เลย ดีกว่าเดี๋ยวมันช็อต สังเกต knob ไหมครับผู้ผลิตเขา เอาลองก้อนนี้เลยนะครับ ผู้ผลิตเขา ทำมาแบบเหมือน Marshall เหมือน Marshall ของแท้เลยนะครับ ตัวสติ๊กเกอร์มีรอยแตกลายงาสวยนะครับ เดี๋ยวสักครู่ผมขอวางนะเอาแบบคลิป ง่ายๆบ้านๆนะครับต่อให้ผ่านแอมให้ดีโดยตรงไม่มีการผ่าน Audio Interface หรืออะไรมาหลอกหูหลอกเสียง edit เพิ่มอะไรนะครับ ขอตรงนี้วางหน่อย นะครับ เดี๋ยวแบ่งให้ก้อนหนึ่งนะครับคนที่สนใจก็เดี๋ยวแบ่งให้ก้อนหนึ่ง ผมเก็บไว้ใช้หนึ่งก้อนนะครับเรื่องเสียงจี่คุณได้ยินแล้วนะ หรือไม่งั้นคุณก็ส่ง TT Pedal เขาโมให้มันไม่จี่เพิ่มก็อาจจะทำได้นะครับแต่เสียงมันก็จะไม่ชัดเจนแล้วก็ quantize ขนาดนี้นะครับเสียงแตกตู้จากแอมมันก็จี่แบบนี้ นะครับผมถามผู้ผลิตแล้ว ถ้าคุณอยากจะส่งมาให้เขาทำใหม่หรือว่าให้เขาโมเพิ่มจ่ายเงินให้เขาแล้วก็อยากให้มันจี่น้อยหน่อยก็ลองปรึกษาเขาดูนะครับแต่ผมว่ามันก็จะเสียเสียงของมันไปเสียดาย เอาตามที่เขาทำมาไว้ดีกว่า เปิด master แค่นิดเดียว เสียงแบบดัง ผมว่าเสียงตัวนี้ใสกว่านะ bright quantize กว่านะ number 2เนี่ยครับ quantize เจ้าตัว number 3จะอู้อู้หน่อย แต่ว่า เดี๋ยวใช้ไปก็เหมือนกัน จะนวลๆหน่อย number 3 number 2จะพุ่ง quantize กว่า ผมจะเพิ่ม reverb นิดนึงนะครับ จีให้มันจีไปครับไม่สน ตอบสนอง dynamic ดีมาก treble นี้ก็คือ ปรับมาทางนี้จำนวน ทางนี้จะจีมากแต่ quantize สุดๆเลยครับ Marshall เลย อัดใหม่นะครับเมื่อกี้มีโทรศัพท์โทรเข้ามาเหมือนเดิมก็สายหลุดไป เอาละครับปรับมาทางนี้จะยิ่งจีมากนะครับ ปิดหมดที่ treble เนี่ยแต่มันจะ quantize สว่างแบบ Marshall เลยผมเปิด volume อยู่ที่9 ได้เนี่ยปิดเลยปิดแล้วเปิดขึ้นมานิดเดียวนะครับเสียง Strat จะกลายเป็นแบบนี้ครับ มันได้ sound แบบ SG อย่างที่เราได้ยินนะครับเสียงวินเทจสั้นๆนะครับเสียงจีตรงนี้ก็หาไม้เกตสักก้อนมาตัดก็ได้เขาเหมือนแตกตู้เลย บางจังหวะของไฟบ้านผมเนี่ยบางจังหวะก็ไม่จีนะ เนี่ยก็จีน้อยครับ แล้วแต่บางจังหวะของไฟเสียงดีอ่ะ ถ้าเราเปิด treble ไล่กวาดเลนให้ฟังนะครับ จังหวะนี้เงียบแล้วเห็นไหมไฟ นะครับเปิดขึ้นมาปุ๊บมันจะเริ่มจีน้อยลงแล้ว มันจะเริ่มอ้วน ผมเปิด gain ไม่ถึงเบอร์หนึ่งประมาณเบอร์หนึ่งนะฮะ เสียงดีนะครับ ผมจะลองเปิด treble ไปที่ตรงกลางนะครับจีก็จะน้อยลง เห็นไหมครับ ความ quantize ก็จะเริ่มมีความนวลขึ้นมาแล้วจะมีเสียงกลางเข้ามาช่วยแล้ว เริ่มอบอุ่นขึ้นนะครับ มี master volume Marshall เลยครับ เสียง Marshall เลย เสียง Marshall ที่แบบเป็นแตกตู้นะไม่ใช่ Marshall แบบพวก ก้อนๆที่เขาทำมานะครับคนละแบบ เล่นแล้วได้ feeling ก็คือ Marshall มันก็จีแบบนี้อยู่แล้วครับจีซ่าอย่างนี้แหละครับ เวลาเราปรับ treble มาที่ตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับมันจะอ้วนขึ้นนวลขึ้นแล้วจีน้อยลง ผมจะเปิด reverb นะครับเปิด reverb หน่อย เปิด treble ขึ้นมาอีกครับมันจะยิ่งนวลแล้วเสียงจี quantize จะยิ่งเบาลง เปิดเสียงแตกน้อยแต่ sustain มันยาวติดมือนะดันสายแบบเสียงไม่ขาดเลยเห็นไหมครับเสียงมันไม่ขาดเลยอ่ะ ผมเลยไม่ซีเรียสเรื่องที่มันจี ปล่อยมันนะครับ นะแล้วก็ ปรับมาที่ เปิดสุดนะครับก็จะยิ่งนวล นวลที่สุดยิ่งเปิดมากยิ่งนวลนะครับยิ่งเปิดมากยิ่งนวลมันจะกลับทางกับ treble ปกตินะมันจะเหมือน contour ของแอม Marshall อ่ะ ยิ่งเปิดมากยิ่งนวลยิ่งปิดหมดยิ่งแหลม ยิ่ง quantize เดี๋ยวผมจะลองเปิดตรงนี้สิครับ ให้มันจีอย่างนี้เลย ผมจะลองเปลี่ยนปิกอัพกีตาร์เป็น ผมจะลองเอากีตาร์ hum มาใส่นะครับเดี๋ยวผมจะดึงแจ็คออกเลยแบบบ้านๆเลยนะ โอเคผมจะลองเอากีตาร์ที่มันเป็น humbucking นะครับเอา Peavey มาใส่นะครับ Peavey อ่ะ จีเหมือนกันแต่จีเบาลงนะครับ ใน Peavey USA นะครับ ดังแน่เลย กำลังมันมหาศาลจีเบาลงครับ ถึงจะหันหน้าออกจากแอมยังไงก็ยังมีจีบ้างเหมือนแตกตู้แอมเลยครับ ใช้กับ hum ก็เสียงดีครับ เสียงยอดเยี่ยมนะ ปิดหมดตรงนี้ก็จะจีน้อยมากนะครับใช้ hum ก็จะจีน้อยกว่าจริงๆด้วยครับ ถ้าเปิดเสียงแตกแค่นี้เองอ่ะ เดี๋ยวลองไล่เกณฑ์กันนะครับไป ทำเสียงแตกมาดีนะครับไม่ได้แตกแบบแบนฟาบนะเห็นไหมเปิดจาก9 โมงเช้าขึ้นมาถึงเกณฑ์เที่ยงถึงบ่ายเนี่ยยังแตกไม่ได้วูบวาบนะ sustain เพิ่มขึ้นเหนียวขึ้นไม่แบน เล่นสบายเลยติดมือมากครับนะครับ พอเปิดเกจสุดเลยดีไหมครับ เปิดจนสุดเนี่ยก็ไม่ได้แบนเพิ่มนะไม่ได้วูบว่าแบบวาแตกผ้านะอ้วนแล้วก็นวลนะครับ เสียงเหมือน Marshall อะ ไม่แตกบี้จนเกินงามนะครับแตกเท่ากับแอมแตกตู้ Marshall จริงๆ ยอดเยี่ยมครับ นี่ไม่ต้องมีตัว boost เลยนะฮะตัวเดียวเอาอยู่เลย เอาล่ะเรามาเช็ค ดังเบา ยิ่งเปิดมากยิ่งมันมากนะอันนี้เดี๋ยวผมจะลดตู้ให้ฟังนะยิ่งเปิดมากมันยิ่งแบบแตกคำราม เหมือนเกณฑ์ตู้ครับเหมือนเรา push boost push มันขึ้นไป เห็นไหมฮะมันจะแตกเหมือนกับแตกตัวมันจะไม่บี้นะครับเดี๋ยวผมจะปิด reverb ให้คุณฟังนะเสียงคอร์ดมันคือมาเลย คุณลดเลเวลที่ amp ลงแล้วก็เปิดที่ master ตรงนี้มากขึ้นเหมือนเปิดเพิ่ม pre มันนะครับ เหลือเฟือเลยคุณ มันจะจีเหมือนกับ amp ก็ใช่มันบ่อยมัน เปิดเป็น short reverb นะครับเราจะลาด้วยคลิปนี้ ใช้งานได้ดีหมดนะครับถ้าเราปรับมา แหลมปรับมาน้อยมันจะยิ่งพุ่งนะ มันจะยิ่ง quantize นะเปิดหมดทุ้มนวลนะครับสลับทางมาใช้แบบนี้ครับ อ้วนไปแล้วก็ปรับมาทางนี้ครับ quantize มาทางนี้หน่อยให้มันจีไป ไม่ต้องไปเล่น riff เพลงเขาเต็มๆเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์วิดีโอนะครับโอเคนี่คือเสียงของเขาครับ เอาละก็รายละเอียดมีแค่นี้นะครับ คร่าวๆแค่นี้พอเรื่องเสียงจี่รับทราบแล้วนะครับเป็นไปตามนี้ทั้งสองตัวเหมือนกัน นะครับตัวดีไซน์เครื่องเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดึงแจ็คออกเลยนะ โอเคครับ นี่ครับ เป็นสติ๊กเกอร์แปะแล้วก็มีแบบลายแตกลายงาสวยงามนะครับ ปุ่ม knob สวยงามมากเหมือนของ Marshall แท้ๆเลยนะครับ ใช้อะแดปเตอร์ 9 โวลต์ที่ใช้กับ Boss โดยปกตินะครับ เป็น number ตัวที่ 2 นะครับ สำหรับคุณเอเซ็นชื่อให้ผมเลยนะครับ ทำพิเศษนะครับ มีแค่ 4 ตัวบนโลกนะครับ และตัวนี้ยิ่งพิเศษขึ้นอีกเพราะทำให้ผมนะครับ เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น number 3นะครับ เหมือนกัน number 3นะครับ number 3ก็จะมีร่องรอยถลอกบ้างหน่อย โอเค ลงคลิปให้ลองชมก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ดาวที่ฉันขี่มันฝัน ดูเธอไม่น่าเป็นคนโหดร้ายซามูไร เธอเป็นซามูไร ซามูไร ให้ใครจะฟังมันพูดผู้ร้ายให้น้องคงดาบเธอ